สวัสดีครับ ผมเพชรฝ่ายขายนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ YouTube ช่องเพชรรถเบนซ์ YouTube ช่องที่นำเสนอจุดดีจุดเด่นจุดขายของรถยนต์ Mercedes-Benz ช่องของผมจะเน้นการนำเสนอที่เรียบง่ายนะฮะเพื่อให้เป็นข้อมูลให้ทางคุณลูกค้าเนี่ยประกอบการตัดสินใจก่อนที่จะซื้อรถเบนซ์สักคันนะครับสำหรับวันนี้ฮะเราเหมือนเดิมฮะเราอยู่กันที่โชว์รูมเบนซ์ primus นะฮะโชว์รูมที่ครบวงจรที่สุด มีรถขายครบทุก segment ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรถใหม่นะฮะรถมือ2Mercedes-Benz Certified หรือว่าจะเป็นรถทดลองขับนะฮะจะเป็นในส่วนของ เมบัคนะฮะรถหรูหรานะครับรวมถึงล่าสุดตอนนี้นะฮะรถไฟฟ้า 100% Mercedes-Benz EQ นะครับแล้วก็ ที่เราอยู่กันณตอนนี้นะฮะที่ผมจะมา present ในตัวนี้ก็คือในส่วนของ Compact Car Mercedes-Benz A-Class นะฮะที่นำเสนอตอนนี้คือ A200 Progressive เป็น Compact Car ตัวเริ่มต้นนะฮะซึ่งลูกค้าหลายท่านเนี่ยอาจจะคิดว่า เป็นตัวเริ่มต้นแต่เรื่องของความปลอดภัยออปชันตัวเนี้ยอาจจะตัดออกหรือเปล่า ตอนนี้ผมบอกเลยนะว่าออปชันคันนี้มาค่อนข้างเต็มไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่จะไปชมในส่วนของรายละเอียดรถ A200 Progressive คันที่จอดอยู่ข้างๆผมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะฮะ YouTube ช่องเพชรรถเบนซ์เพื่อที่จะไม่ตกหล่นข้อมูลข่าวสารรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆนะครับและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไปชม teaser กันก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของตัวรถนะฮะไล่จากด้านหน้าเลยนะฮะ ในส่วนของตัวที่โดดเด่นเป็นสง่าคือไฟหน้า LED High Performance นะฮะมาพร้อมไฟ Daytime ส่องสว่างในเวลากลางวัน กันชนด้านหน้านะครับเป็นรูปแบบของ Progressive Body Styling นะครับ สวยมากครับ ไล่ไปด้านข้างเลยนะครับ ล้ออลลอยเป็นแบบ 10 ก้านขนาด 17 นิ้วยางเป็นแบบธรรมดานะครับไม่ใช่รันแฟต มาพร้อมระบบ Tire Fit นะฮะระบบในการ ปะหลุมยางนะครับ ความพิเศษของกระจกตัวนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่ามีสามเหลี่ยม อยู่ตรงนั้นนั่นคือระบบสัญลักษณ์ Blind Spot Assist มาพร้อม Exit Warning นะฮะกรณีขับรถเปลี่ยนเลนมีมอเตอร์ไซค์แทรกเลนมาหรือว่ามีรถมาอีกเลนนึงนะฮะตัวนี้จะแจ้งเตือนเป็นไฟกระพริบสีแดงนะครับ ในส่วนของ Exit Warning เนี่ยก็คือแจ้งเตือนเวลาเราดับเครื่องประมาณ1นาทีนะฮะถ้าเปิดประตูรถปุ๊บแล้วมีรถวิ่งสวนมาเนี่ยเขาจะเป็นสามเหลี่ยมสีแดงขึ้นที่กระจกแล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนเหมือนกัน ไล่ไปด้านหลังนะฮะ ในส่วนของด้านท้ายนะครับตัวนี้ ไฟท้ายสวยมากครับ พื้นที่เก็บของด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างนะฮะตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดได้ชมนะครับ พื้นที่เก็บของอยู่ที่420 ลิตรนะครับที่สำคัญนะฮะเราสามารถเพิ่มพื้นที่ได้ด้วยนะฮะดึงตรงนี้นะครับ สองฝั่งเราสามารถที่จะพับเบาะด้านหลังเนี่ยเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารได้ นะครับ ปึ๊บโอเค ท่อสวยครับตัวนี้ปลายท่อเสีย เสริมโครเมียม2ท่อครับ ถือว่าเป็นรถ compact car ที่สวยมากครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ให้ชมมุมกว้างๆ เอาละขณะนี้ผมนั่งอยู่ใน A200 Progressive นะครับเบาะหนังให้ความรู้สึกนั่งสบายนะฮะเป็นเบาะหนังอาร์ติโก้นะฮะ มาในส่วนของการปรับไฟฟ้าพร้อม memory ได้3จุดนะครับทั้งในตำแหน่งของคนขับและคนนั่งด้านข้าง นะครับหน้าจอจะเป็นระบบ touch screen มาใหม่นะฮะเลือกได้เลย นะฮะแล้วก็ที่ไม่พลาดนะฮะตัวนี้ก็คือในส่วนของทางคุณลูกค้าชอบกันมากนั่นคือ Ambient Light นะฮะปรับแต่งได้ถึง64สีด้วยกันนะฮะโอ้โห เวลาช่วงรถติดนี้ก็นั่งปรับไปเรื่อยๆนี่ก็ ก็คลายเครียดดีนะฮะเวลาช่วงรถติดนะฮะไม่ยากครับผมในส่วนของการปรับ Ambient Light นะฮะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้นะฮะเป็นมาใหม่ฟังก์ชันมาใหม่ตัว Wireless Charging นะฮะวางมือถือไว้ปุ๊บชาร์จทันที ตอบรับ สำหรับนักธุรกิจกลัวไม่ต้องกลัวแบตหมดนะขึ้นรถปุ๊บวางปุ๊บชาร์จทันทีนะคุยต่อได้เลยนะครับผมในส่วนของตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัย3ก้านนะฮะตัวนี้จะปรับเป็นแบบ manual นะครับเน้นความเป็นสปอร์ตนะครับ โอเค อันนี้ให้ชมฟังก์ชัน คร่าวๆนะฮะเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของที่นั่งด้านหลังนะฮะว่าตัวนี้ Compact Car เนี่ยถือว่าที่นั่งแคบไหมนะฮะเดี๋ยวตามผมมาเลยครับผม ปึ๊บ โอเค มาดูในส่วนของทางด้านหลัง Compact Car A Class นะฮะ A 200 Progressive เอาตรงคือเบาะผมถือว่านั่งค่อนข้างสบายนะฮะเบาะหนัง Artico ฮะเนี่ยรองรับต้นคอสบายเลยฮะตัวนี้แล้วก็ผมสูง 170 เซนนะฮะ เมื่อกี้ไม่ได้มีการเลื่อนเบาะไปข้างหน้าอย่างใดนะฮะตรงนี้ถือว่าช่องว่างระหว่างเข่ายังถือว่าค่อนข้างเยอะ นะฮะยังถือว่าค่อนข้างเยอะฮะสบายครับตัวนี้ ถ้านั่งด้านหลังเนี่ยผมว่าถ้านั่ง3ท่านนี้ก็พอไหวเอาอยู่นะฮะแต่ถ้าจะสบายสุดก็คือนั่งด้านหลัง2ท่านเนี่ยกำลังดีนะครับเพราะอะไรฮะตอนนี้มีที่วางแขนด้วยนะฮะเดินทางไกลนี่ก็คือเราสามารถวางแขนมีซื้อน้ำมาวางปุ๊บกินได้เลยฮะ เนี่ยสบายแล้วนอนหลับสบายถือว่ารองรับต้นคอแล้วนั่งสบายฮะตัวนี้ด้านหลังไม่ถือว่าชันมากนะถือว่า องศาในการพิงเนี่ยค่อนข้างดีนะฮะค่อนข้างดีนั่งสบายครับตัวนี้ ปุ๊บ ถือว่าโอเคครับตัวนี้ เดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของจุดอื่นกันต่อนะครับอันนี้จะถ่ายให้เห็นมุมกว้างในส่วนของด้านหน้า เมื่อตอน Ambient Light ทำงานนะครับมีทั้งหมด64สีนะครับ ตัวนี้ Ambient Light สวยมากฮะยิ่งกลางคืนนี่ยิ่งสวยมากนะฮะ เรามาพูดถึงเรื่องความปลอดภัยกันบ้างดีกว่าครับสำหรับตัวนี้ A 200 Progressive ฟังเรื่องความปลอดภัยแล้วจะ รู้ว่ารถเนี่ยเน้นเรื่องความปลอดภัยจริงๆ ถุงลมนิรภัยนะฮะด้านหน้าเนี่ยมี2ตำแหน่งในส่วนของผู้ขับขี่ และผู้โดยสารด้านข้างรวมถึงด้านข้างด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีม่านถุงลมนิรภัยเนี่ยป้องกันศีรษะเนี่ย4ตำแหน่งด้วยกัน ถุงลมนะฮะบริเวณหัวเข่า นะครับ1ตำแหน่งสำหรับผู้ขับขี่ ระบบช่วยเบรกแบบ Active Brake Assist ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในช่องจราจร Active Lane Keeping เวลาคุณลูกค้าขับรถไปรถออกนอกเลนจราจรเนี่ยพวงมาลัยจะสั่นทันที ตัวนี้นะฮะถ้าลูกค้าขับไม่คล่องเนี่ยเรามีระบบช่วยในการนำรถเข้าจอดอัตโนมัติมาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันและกล้องมองหลัง ตัวนี้ไปหาที่จอดตามห้างนี่ไม่ต้องกลัวนะฮะกดปุ่มปุ๊บเนี่ยรถช่วยในการเอาเข้าจอดอัตโนมัติโดยที่ทางคุณลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเหยียบคันเร่งไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องหมุนพวงมาลัยเลยฮะเอาจอดเข้าให้อย่างดีเลยครับผม ขับรถไปนะฮะ ลมยางอ่อนไม่รู้ตัวเนี่ยมีระบบเตือนแรงดันลมยางด้วยบริเวณหน้าจอ ว้าวเป็นยังไงบ้างฮะระบบความปลอดภัยถึงแม้จะเป็นรถเล็กนะครับ compact car แต่ระบบความปลอดภัย Mercedes-Benz เนี่ย จัดเต็มจริงๆครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์ A200 Progressive นะฮะ เครื่องเบนซินแถวเรียง 4 สูบ 1,332 ซีซี 163 แรงม้า เทอร์โบพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ ต้องบอกก่อนนะฮะว่าฟังดูเนี่ยคือลูกค้าหลายท่านอาจจะตกใจว่าเครื่องแค่ 1,300 จะวิ่งเหรอ อันนี้ผมบอกตรงนะครับว่าคือหลายท่านที่ตกใจแต่ว่าพอให้ลองขับเนี่ยรับประกันว่าไม่ผิดหวังเรื่องอัตราเร่งนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ที่สำคัญนะฮะไม่เพียงว่าอัตราเร่งแรงเท่านั้นนะฮะยังประหยัดด้วยนะครับเพราะว่ารองรับ E85 นะครับอัตราเร่ง0 ถึง 100เนี่ยอยู่ที่ 8.1 วินาที ความเร็วสูงสุดเนี่ยทำได้อยู่ที่ 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมาพร้อมระบบส่งกำลังเกียร์ออโต้7จังหวะ 7 GDCT ถือว่าแรงและประหยัดต้องใช้คำนี้ฮะรับประกันจริงครับตัวนี้ไม่อืดแน่นอนฮะไม่มั่นใจมาลองขับก่อนตัดสินใจได้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดรถ A200 Progressive ที่ผมได้นำเสนอไป เชื่อว่าลูกค้าหลายท่านเนี่ยคงกำลังรอฟังอยู่ว่ารถคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับ Mercedes-Benz Compact Car ตัวเริ่มต้นที่มีราคาถูกที่สุดของรถเบนซ์นะฮะ A200 Progressive ตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 1,990,000 บาทนะครับย้ำนะครับราคา 1,990,000 บาท ราคาไม่ถึง 2 ล้านนะครับท่านจะได้รับถึงความปลอดภัยออปชันอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่ นะฮะถือว่าออปชันค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะแคมเปญพิเศษดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 200,000 กว่าบาท ผ่อนเฉลี่ยเดือนละ 20,000 กว่าบาทเท่านั้น มาพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งซ่อมห้างของแถมจัดเต็มครบทุกรายการนะครับได้รับรถในส่วนของตัวนี้เรารถไม่นานนะฮะใช้เวลาเรารถไม่นานนะฮะสีมีเลือกทั้งหมด4สีนะฮะ เงินขาวเทาแล้วก็ดำ4สีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านลูกค้าท่านใดเนี่ยอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะในส่วนที่ผมได้นำเสนอไปสามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ขอฝากไว้นิดนึงนะฮะ ซื้อรถนะฮะซื้อรถทั้งทีนะฮะไม่อยากให้มองแค่ในส่วนของตัวเรื่องราคาอย่างเดียว อยากให้ดูในเรื่องของตัวบริการหลังการขายด้วยนะฮะคิดจะซื้อรถเบนซ์นะฮะคิดถึงผมเพชรรถเบนซ์นะครับประสบการณ์การขายรถเบนซ์กว่า 10 ปี ไม่ทำให้ท่านต้องผิดหวังแน่นอนนะครับและสุดท้ายนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง ในส่วนของ YouTube ช่องเพชรรถเบนซ์เพื่อที่จะติดตามรับทราบข้อมูลข่าวสารรถรุ่นใหม่ๆก่อนใครนะฮะลูกค้าท่านใดอยากให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนเป็นพิเศษเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ที่รายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอในส่วนของตัว A 200 Progressive ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ